反义词คำตรงข้าม 快慢เร็วช้า 好坏ดีเลว 喜悲ดีใจเสียใจ 对错ถูกผิด 左右ซ้ายขวา 笑哭หัวเราะร้องไห้ 热冷ร้อนหนาว 大小ใหญ่เล็ก 前面后面ด้านหน้าด้านหลัง 开关เปิดปิด 内外นอกใน 上下บนล่าง 多少มากน้อย 活死เป็นตาย เป็นหมายถึงว่าตัวเป็นๆนะคะ ก็คือยังมีชีวิตอยู่ 新旧เก่าใหม่เก่า 新ก็คือใหม่ 旧เก่า 低高ต่ำสูง 香臭หอมเหม็น 进出เข้าออก 卖ใหม่ขายซื้อ ไม่ซื้อไม่อ่าใหม่ขายนั่นเองนะคะ 重轻หนักเบา去来ไปมา胖瘦อ้วนผอม 近ใน远อ่า近远ใกล้ไกล 难容易ยากง่าย 宽阔狭窄กว้างแคบนะคะ สนใจในส่วนของบทคำศัพท์นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ พันห้าร้อย บาท ทักไปที่ lineOA แอท สี่ห้าหก mbexu นะคะ ทักเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ แล้วก็สนใจบทเรียนจีนตัวเต็มตัวย่อก็ พันห้าร้อย บาท ทักไปที่ แอท สี่ห้าหก mbexu คัดจีนเครือปุ้ยคุ้มผู้ใจเจียน แคปหน้าจอไปนะคะ จะได้ราคาพิเศษ ใครแคปหน้าจอตัวนี้ทักไปที่ lineOA แอท สี่ห้าหก mbexu นะคะ จากราคา พันห้าร้อย บาทนะคะ ช่วงเวลานี้เท่านั้น แคปไปนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะให้ราคาอยู่ที่นะคะ อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ คัดจีนเครือปุ้ยคุ้มผู้ใจเจียน